สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก ป้าคำใสว่าวันพระป้าคำใสมาวัดนะคะ แต่ว่าไม่เห็นพระนะคะ เสาไฟก็ล้มนะคะ อะไรก็ ตอนนั้นก็อะไรหัก ทับนะคะ ก็เสาไฟล้มนี่ค่ะนี่ ไม่เห็นพระนะคะ ป้าคำใสก็กลับบ้านนะคะ ว่าจะมาใส่บาตรนะคะ เพราะว่า วัดบ้านก็ถ้านั้นก็มีพระเต็มนะคะ แต่ว่าไม่มีพระนะคะวันนี้ ป้าคำใสก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ไม่เห็นอยู่วัดใต้ก็ไม่เห็นนะคะ วัดบ้านนะธรรมดาคนจะเต็มหมดนะคะ แต่ว่าไม่มีใครเงียบเชียบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไม้ก็หักทับทางไปหมดนะคะ แต่ป้าคำใสก็ยังขี่รถขึ้นมาวัดนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห นะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย อะไรจะขนาดนี้นะคะ ลุงพลไม่อยู่แล้ว เสาไฟก็โค่นนะคะ ทางขึ้นวัด ภูผาแอก เสาไฟโค่นทับทางอยู่ค่ะ ก็ป้าคำใสก็จะกลับแล้วนะคะ จะไปถามชาวบ้านกกอกว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าป้าคำใสก็นานแล้วไม่ได้มานะคะ เนอะ วัดเงียบนะคะ ไม่มีพระ เงียบเชียบนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีพระนะคะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะคะ พอลุงพลไม่อยู่วัดก็ไม่มีพระนะคะ วัดภูผาแอกขึ้นไปแล้วไม่มีพระเงียบ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับลงมานะคะ ไม่เห็นพระ เขาไปทำบุญตรงไหนเนาะ นะคะ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะคะ คือไม่ได้พระ วัดนี้แหละ บ่ อัน คนไปหลายอยู่
คนยังไม่ลง วันศีลมื้อนี้เขาไปอยู่
โอ้
คนก็ยังมาลง
โอ้
คนสั่นเข้า 2 โมง
โอ้ นะคะ มีอยู่นะคะ เออ ละเด้ ฟะ เฮอ พอเจมเอามาเฮอ นี่บอก เออ ฟะ เออ โอ้ ไปหาแล้วไม่มีพระ เงียบ คิดว่าพระหายหมดซะดอก ไปแล้ว ไปวัดแล้วก็เงียบ
พระนะ วางบาตรไว้แล้วคนนั่งอยู่ทางนอกพุ้น
ไม่เห็น ไม่เห็นพระเลย <laughs> ก็เลยกลับมา เออ ถ้านั้นก็สายๆ บ่
เออ นี่ค่อยยังแกงอยู่
โอ้ รอก่อน รอก่อน
เวลานะ 8 โมงประมาณนิดๆ นะ
8 โมง อันนี้ 7 โมงกว่าเนาะ โอ้ ตกใจหมด นึกว่าพระหาย โอ้ <laughs> โอ้ย นึกว่าพระหายหมดแล้ว
ไปหน่อย เพราะว่าพระมันเยอะ พระเยอะ
โอ้ ก็ขอบคุณนะคะ ป้าคำใสเข้าใจผิดนะคะ ว่าพระหาย <laughs> ก็ไปเงียบๆ เนาะ ไม่
ได้มาตั้งนานก็
เออ ไม่ได้มาตั้งนานก็เพิ่งมาวันนี้แหละ วันพระนะคะ โอ้ย ใจหายหมด กลัวไม่ทันก็รีบนะคะ ป้าคำใส แต่ว่าป้าคำใสมาช้านะคะ ก็ขอโทษ FC นะคะ ว่าป้าคำใสคิดว่าพระหายหมดนะคะ เกิดอะไรขึ้น ที่จริงแล้ว พระจะลงมาสายนะคะ คนเขา 2 โมงเขาก็จะไปวัดนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ เนาะ ดูก่อนนะคะ ป้าคำใสก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะ ป้าคำใสตกใจหมด นึกว่าพระหาย ที่จริงแล้วพระไม่ได้หายนะคะ เสาไฟก็หักทับทางนะคะ แต่ยังไม่มีใครเอาขึ้นเนาะ ก็มาอยู่บ้านแม่สาวปานนะคะ มารออยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าสายๆ จะได้ไปนะคะ อันนี้บ้านแม่สาวปาน นั่งรอเพื่อนอยู่ก่อน โอ้ย บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ โอ้ ได้ 6 นาทีแล้ว ขอ 8 นาทีก่อนนะคะ ครั้งนี้เนาะ ก็ 8 นาทีก่อนนะคะ โอ้ย ตกใจหมด สาวปานไม่ไปวัดบ่ ฮะ โอ้ สาวปานต้มไก่อยู่นะคะ สาวปานก็ไปวัดเหมือนกันเนาะ แสดงว่าป้าคำใสตื่นเช้ากว่าเพื่อนเลยวันนี้ เพราะว่าดีใจลูกชายจะกลับบ้านนะคะ ก็คุณหมอก็โทรมาบอกเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็หมวดฟื้นเด้อก็บอกนะคะ บอกว่าช่างดำหมอจะให้กลับวันนี้นะคะ แต่ช่างให้คุณหมอตรวจก่อนนะคะ เนาะ คุณหมอตรวจก่อนวันนี้ว่า เมื่อวานนี้บอกว่าให้ช่างดำกลับบ้านได้แล้วนะคะ ป้าคำใสก็ดีใจ รีบตื่นแต่เช้า นึ่งข้าวนะคะ แล้วก็แกงปลาไปวัดนะคะ เอาดอกดาวเรืองไปปักแจกันด้วยนะคะ จะได้ครอบครัวจะได้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะคะ ป้าคำใสก็โอ้โห ดีใจมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้ นอนหลับปุ๋ยเลย ตื่นก็นอนรวดเดียวนะคะ เลยตื่นค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ FC ทั่วโลกนะคะ